โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มผล เอาล่ะ แต่อันนี้ผมพากนะครับ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ใส่เสียงเข้าไป อย่างแรกก็คือ ว้าว สุดยอดเลยนะครับ ได้ผลบอมนะครับ เอ่อ ที่ถ้าเสียงแปลกหน่อยก็ผมเป็นหวัดนะครับ โอเค ผมน่าจะเอาไปแจกคนนะครับ เอาล่ะ ตัดมาตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้ครับ ผมหน้าแตกเลยครับ ผมนึกว่าเขาไม่มีผลไง สรุปว่าเขามีผล ผลความมืดครับ เรียบร้อยตายห่าครับ ก็เลยจะเอาไปวางตรง drop ตรง quest นะครับ โอเค ต่อไปอีกรหัสนะครับ ผมจะ เดี๋ยวผมน่าจะมาอัปเดต <coughs> พรุ่งนี้นะครับ ผมจะมาสุ่มผลเพิ่มเติม อ่า โอเค เรามาสุ่มผลกัน ขอให้ฉันได้ผลดีๆเถอะ ซื้อครับ โอ้โห ดวงสวยมากเลยครับ ได้ผลสปิน โอ้โห มาดูกันว่าในกล่องผมมีหรือยัง โอ้โห มีแล้ว สวยจริงๆ งั้นขอให้คนอื่นนะครับ โอเค โอเค เรามารหัสที่สามแล้วนะครับ นี่คือรหัสผลมังกรผมนะครับ โคตรโหด แต่ไม่โหดมากหรอก ผมเล่นแทบไม่เป็นแค่ พี วี พี นี่ยิงไปเลย ยิงผล พี วี ครับ เรียบร้อยครับ จะมาสุ่มนะครับ รีบครับ กดซื้อครับ จังหวะนี้ โอ้โห สุดยอดเลย ผลยาง อ่า ในคลิปจริงนะครับ ผมแบบ อ่า แบบเครียดเลยนะครับ ผ่านมาตั้งสามรหัส รวม รวมรหัสนี้นะครับ เกลือ เค็มปิดปีเลย โอเค เราจะเอาไปเก็บในกล่องครับ ไม่รู้ว่ามีหรือยัง โอเค ยังไม่มีครับ ใส่ไปเลย ต่อไป เราจะไปอีกรหัสแล้วนะครับ รหัสที่สี่ครับ รหัสหลักผมเอง นี่คือไฮไลท์นะครับ ขอบอกเลย คอยดูได้เลยนะครับ แหลกแหลก แหลกหน่อย แหลกหน่อย รีบหน่อยครับ จะกด buy แล้วครับ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ กดซื้อ เฮ้ย ผลพระนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไลฟ์ไลฟ์สดแจกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมก็ on เกมอยู่นะครับ ผม on เกมอยู่ ยังมีผลพระอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดนะครับ ถ้าคลิปนี้ได้ออกไปแล้ว เดี๋ยวผมจะตั้งกติกาว่า เอ่อ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ แค่นั้นพอนะครับ แค่นั้นผมก็ดีใจแล้วครับ